สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพา ทุกคนมาดูที่อยู่ข้างยางตัวหนังสือมันมีอะไรบ้างนะครับ ที่พี่ๆถามกันเข้ามานะ บางทีมาหาที่ร้านก็ถามเอ้ย ยางเบอร์อะไร หนาขนาดไหนสูงขนาดไหนหนึบไหมอะไรไหมเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูเลยนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ไอตัวหนังสือขาวๆนี่นะครับพี่ตัวหนังสือขาวๆนี่นะ ไอตัวนี้จะเป็น ยี่ห้อยางนะครับยี่ห้อยางตัวนี้จะเป็นฮันคุก ไอฝั่งนี้บ้างมาฝั่งนี้บ้างก็จะเป็น รุ่นของมันนะครับมันรุ่นของมันนะ Dyna Pro ATM นะครับตัวนี้จะเป็นยาง AT-M นะครับก็คือยาง Terrain กึ่งมัสนะครับ แล้วก็จะไปต่อไปนะครับพี่คือจุดสำคัญเลยที่เราควรดูส่วนมากจะถามกันเยอะนะถามกันเยอะเลย ยางปีอะไรยางปีอะไรพี่เอ้ยมาร้านเอ้ยยางปีอะไรเก่าไหมไม่นี่ตัวนี้เลย พี่มาสังเกตดูเลยตัวนี้ นี่ตัวนี้ตัวหนังสือที่มันจะเป็นนี่แหละยาวๆนี่แหละ ตัวนี้มันจะเขียนว่าสัปดาห์ที่13นะครับปี2020นะสัปดาห์ที่13นะ3ก็ต้นปีแหละ ปี2020นะแล้วก็ตัวต่อไปเลยก็ตัวนี้265/70 16ไอตัว265 265นี่คืออะไร265นี่คือตัวนี้ นี่ความกว้างของหน้ายางนะครับ ความกว้างของหน้ายางเนี่ย265แล้วไอตัว70คืออะไร70คือแก้มยางนะครับ70คือแก้มยางนะความสูงของแก้มยางนะครับ70 R16 R16 นี่คืออะไรความขอบ16นะครับตัวนี้ขอบ16แล้วตัวต่อไปที่เขาถามกันมาเฮ้ยยางตัวนี้หนึบหรือเปล่าใช้งานเป็นไงบ้างนี่พี่ดูตรงนี้เลย มันจะเขียนว่า Treadway Treadway ก็เขาเรียกว่า ความหนึบของหน้ายางนั่นเอง Treadway 560ถามว่าหนึบไหม สำหรับยาง AT ไม่หนึบนะครับไม่หนึบนะเพราะมันเป็นยาง AT นะ560นี่คือแบบ ขี่ถนนดำ ไม่มันแน่นอนเจอฝนนี่ไม่มันแน่นอนแต่ถนนดินนี่โอเคได้เลย นี่นะ Treadway คือความหนึบแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผลิตที่ไหนนะครับผลิตที่ไหน ผลิตที่ไหนยางตัวนี้ผลิตที่ไหนยางตัวนี้ผลิตที่ไหนนี่เลย Made in Indonesia นะครับ Made in Indonesia ผลิตในประเทศอินโดนีเซียนะครับยางฮันคุก แล้วต่อไปที่พอจะ พอจะดูได้ อ่ะยางตัวนี้บรรทุกน้ำหนักได้เท่าไหร่นะครับบรรทุกน้ำหนักได้เท่าไหร่ ข้างละเท่าไหร่นี่เลย1 ตัน 120 กิโลนะครับ1 ตัน 120 กิโล ถ้าพี่ใส่ยางตัวนี้เหมือนกัน4เส้น พี่ก็คูณ4ไปเลย 1,120 คูณ4ไปเลย แต่ก็ไม่ได้บรรทุกอะไรขนาดนั้นนะครับพอรถตัวนี้ไม่ได้ยางบรรทุกอยู่แล้ว ก็พอดีพอได้ แล้วก็ ควรเติมลมเท่าไหร่ ควรเติมลมเท่าไหร่ ดูตัวนี้เลย51 PSI นะ ตัวนี้คือควรเติมลมอยู่ประมาณ51ปอนด์นั่นเอง อย่าไปเติมเยอะ บางคนโอ้ย60 70 60 70แล้วยังไปบรรทุกอีกอย่างเงี้ยแล้วก็มาบอกยางบวม พี่ศึกษาตัวนี้นิดนึงนะ ยางบางตัวมันมีค่าเติมลมไม่เท่ากันนะพี่ อย่างพี่ใส่ยาง XCD นะมันก็มีนะ พี่ควรเติมลมเท่าไหร่อะไรยังไง คือใช้ให้มันเหมาะสมกับยางนะพี่ลม โอเคนะครับ ที่เหลือตัวหนังสือรอบข้างเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้นะเพราะจริงๆมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่หรอก ที่จำเป็นก็อย่างที่ผมบอกไปแหละคร่าวๆนะครับ โอเค อยากรู้อะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับผม คลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
But you have heard of Captain Jack Sparrow. What a man can't do.
Why is the rum gone?